สถานะตอนนี้โสด
แพ้ทุกครั้งที่อยู่ใกล้เธอ
โสดโสดมากมากครับ
มันอ่อนแอลงทุกทีที่เธอยิ้มมา อีกนานนานเท่าไรที่ฉันยังคงไม่กล้า
คือเรียกว่าเดือนหนึ่งต้องมีสักครั้งหนึ่งที่เราแบบพักผ่อน
โอ้ กับรักที่มีที่เก็บอยู่ใน
ถ้าคุณไปเที่ยวกับผมนะครับ คุณจะลืมทุกอย่างไปเลยครับ
ใครคนนั้นจะทำให้ใจ กลับมีความหมาย
คือเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรม ชอบออกกำลังกาย
ตา
ไม่อยากทำอะไรคนเดียวอีกแล้วครับ
สายตา บอกความหมายและความรู้สึกที่มีนั้น
เบื่อแล้วฮะตัวเองอยากมีตัวเธอมั่งครับ
ว่า เธอ รัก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 ฉันรักเธอ จนต้องบอกเธอด้วยสายตา